สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการฟอร์มปลานะครับ การฟอร์มปลาคืออะไรนะครับ การฟอร์มปลาก็คือการเอาปลาแยกเลี้ยงเดี่ยวนะครับ แยกเพื่อให้เขาสมบูรณ์นะครับ ไม่กัดกันในบ่อ แล้วก็มีความสมบูรณ์ทั้งเครื่องทั้งสีทรงนะครับ สวยงามนะครับ ก่อนที่จะจำหน่ายครับ เราก็ต้องแยกฟอร์มนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าการฟอร์มปลานะครับ เราทำยังไงนะครับ อุปกรณ์ของการฟอร์มปลานะครับ ก็จะมี โหลนะครับ จะเป็นโหล พลาสติกหรือโหลแก้วก็ได้นะครับ แต่อันนี้ของเราจะเป็นโหลพลาสติกนะครับ โหลขนมใส่น้ำประมาณสี่ลิตรนะครับ สี่ลิตรถึงห้าลิตรนะครับ แล้วก็จะมี มีเกลือนะครับ เกลือเอาไว้ ใส่ในโหลนะครับ ช่วยปรับสภาพน้ำนะครับ เกลือเราก็จะใส่ประมาณ แค่นี้นะครับหนึ่งช้อนกาแฟนะครับ ต่อโหลขนาดน้ำประมาณสี่ลิตรนะครับ ก็จะมีใบหูกวางหรือ อะไรก็ได้ครับ ใบหูกวางใบตองหรืออ่าสีเสียดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยปรับสภาพน้ำเหมือนกัน อย่างข้างหลังที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็นอันที่ขึ้นฟอร์มไว้แล้วนะครับ นี่ขึ้นฟอร์มไว้แล้วน้ำก็จะเป็นสีประมาณนี้โอเคนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ไฮไลท์สำคัญก็คือ ปลาของเรานี่เองนะครับปลาฟอร์มนะครับแจ่มๆนะครับ นี่อันนี้ผมคัดขึ้นมาจากบ่อ วันนี้นะครับ ถ่ายน้ำใหม่ก็คัดปลาขึ้นฟอร์มด้วยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ กล้องจับนะครับ เห็นตัวผู้นะครับ นี่เครื่องใหญ่ๆนะครับ นี่เป็น fancy copper นะครับ ตัวผู้ นี่หางเบิ่มเลย นี่ครับ
ถ่ายแบบแสงธรรมชาตินะคะ
อันนี้แสงธรรมชาตินะครับ อันนี้ปลาเพิ่งขึ้นจากบ่อนะครับ ยังไม่ได้ฟอร์มนะครับนี่
นี่นะคะ จากอันนี้
หางบึ้มๆเลย
จากบ่อคัดมานะคะแล้วก็
อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่งตักที่ตักออกมาจากบ่อนะครับ ผมก็จะแยก จากในกระมังนะมาใส่ในขันนี่เป็นบางส่วน ส่วนที่เราจะขึ้นฟอร์มนะครับ ก็จะไซส์ไซส์ที่เราจะใช้ขึ้นฟอร์มนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับ นี่ บึ้มๆเลย โอเค ดูวิธีการทำนะครับ การฟอร์มนะครับ ฟอร์มปลามันดีนะครับ มันทำให้ปลา สมบูรณ์นะครับ ไม่แย่งกันกินไม่กัดกันในบ่อนะครับ เพราะว่า ถึงอายุระยะเวลาหนึ่งเนี่ยที่ไซส์เขาใหญ่เขาจะกัดกันนะครับ เราก็ต้องแยก ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูอ่าให้ดูเกลือหน่อยครับ เกลือ เกลือจะใช้เป็นเกลือ เกลือสมุทรนะครับ หรือเกลือทะเลนะครับ ก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนนี่ ใส่ไปอย่างนี้นะครับหนึ่งช้อน โอเค แค่นี้ เสร็จแล้วก็ใส่ ใบหูกวาง หูกวางก็นี่นะครับฉีกมาใส่ ใส่ไปเลยนะครับใส่ใบหูกวาง เสร็จเราก็จะเอา นี่ เอาปลานะครับที่เราคัดไว้แล้วนะครับ ใส่ไป อย่างนี้นะครับ โอเค เราก็จะใส่ ใส่ ใส่ปลาไปก่อนก็ได้นะครับ ใส่เกลือก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่า เกลือขนาดนี้นะครับปลาอยู่ได้นะครับไม่ไม่เป็นไร นี่นะครับเราก็จะใส่ ทีนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็หูกว้างเอาเกลือก่อนก็ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับการฟอร์มปลานะครับ เดี๋ยวจะไปพาไปดูปลาที่เรา เอาขึ้นฟอร์มไปแล้วนะครับ จะ แจ่มขนาดไหนลองมาดูกันครับผมมา นี่นะครับกล้องตามมาหน่อยครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาฟอร์มต่อนะครับ นี่นะครับปลาขึ้นฟอร์ม นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมีย เปลี่ยนตัวเมีย Fancy Copper นะครับกับ Hellboy นะครับ นี่นะครับเราก็จะ ประมาณนี้นะครับการการเอาปลาขึ้นฟอร์มนะครับ มีเพื่อนๆถามถามมาหลายคนนะครับว่าแบบพี่ฟอร์มปลาตอนไหน ดีครับ ตอบไม่ได้นะครับตอนไหนดีมันขึ้นอยู่กับขนาดของปลานะครับประมาณหนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับแล้วก็เอาขึ้นฟอร์มได้เลยนะครับ ฟอร์มเพื่อให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ การฟอร์มปลานะครับ อี พี นี้ก็แนะนำประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาไปทำกันได้นะครับลองลองดูนะครับก็ สำหรับ อี พี นี้ครับเดี๋ยวก็ต้อง ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับมาดูว่าเราจะพามาดูอะไรนะครับก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งของ YouTube ฟาร์มปลากัดบางแสนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ